พี่นิดสวัสดีครับ พี่นิดสวัสดีครับผม นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่หน้าร้านพี่นิดนะครับ ยำสดนะพี่นิดยำสด อันนี้ก็เป็นลูกค้าที่รอร้านพี่นิดนะครับ วันนี้ลูกค้ารุมพี่นิดเยอะมากเลยนะโอ้โหวันนี้ เมื่อกี้หวัดดีเบาหน่อยพี่นิดไม่ได้ยินนะ <laughs> จะเป็นลมแล้วดูแม่ค้าดิทำไมหน้ารอ ไม่สบายนะน่าจะไม่สบายนะพี่นิดวันนี้ อ่านะครับสำหรับร้านนี้นะครับก็ขายยำนะครับทุกๆอย่างนะที่เป็นเมนูอาหารทะเลอาหารสดอาหารแห้งนะครับผมแล้วก็มียำแหนมสดนะครับของพี่อีฟนะฮะ อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับสภาพแม่ค้าก็จะเหนื่อยๆนิดนึงอิดโรยนิดนึง แต่ลูกค้าเขาไม่ลดละเลยนะสำหรับร้านนี้ ก็เก็บภาพบรรยากาศกันแบบ สบายๆนะครับวันนี้เดี๋ยวเราให้พี่นิดเขา ทำหน้าที่ของพี่นิดไป สำหรับร้านยำร้านพี่นิดนะฮะก็เปิดเป็นแรกๆเหมือนกันประมาณห้าหกปีเหมือนกันนะฮะที่ตลาดนินจามาตาชลบุรีนะครับ ขายแรกๆก็จะอยู่คนละซอยกับตรงนี้นะฮะณปัจจุบันมีที่นั่งให้นั่งทานแล้วนะครับ เผื่อใครอยากนั่งทานก็ลองมานั่งทานได้ที่นี่ เป็นโต๊ะด้านหลังนะครับ ถ้ารสชาติก็ถ้าเกิดอยากทานรสชาติแบบไหนก็บอกกับทางพี่นิดได้เลยเขียนกำกับลงไปได้เลย
ถ้าไข่ใส่กล่อง
ยินดีบริการยินดียำให้อยู่แล้ว
แฟน ตักเลยค่ะ
เนี่ยฮะเห็นปริมาณบิลนะครับที่เขียนเขียนไว้แล้วก็จะจัดออเดอร์จากด้านหลังนะครับ ไม่เห็นหน้าพี่นิดแล้วเป็นห่วงเลยนะเนี่ย เหมือนจะแบบไม่สบายหนักเลย นี่ไข่แดงเค็มก็ทำทำน่าทานนะครับทำมันๆหน่อยนะครับ เป็นไข่แดงเค็มแบบมันๆนิดนึง ทางด้านในร้านก็มีคนรอเยอะนะครับอันนี้ด้านหน้าร้านนะฮะให้ชม นี่ด้านหน้าร้าน อันนี้ใส่พริกพริกมันจะคล้ายพริกเผานะครับ นะฮะไล่ลงมาเลยที่นี่มีปลาร้าด้วยนะครับเผื่อใครอยากทานแบบยำใส่ปลาร้า แล้วก็ใส่กล่องแบบนี้นะ ไข่ปลาหมึกไข่ปลาริวเซียวนะครับแล้วก็ไข่แดงเค็ม มีไข่ปูด้วย แล้วก็ไข่แมงดา เมนูนี้น่าจะเป็นยำห้าไข่ครับ
ไข่แกงกับไข่นางรม อ่าไข่ว่างค่ะ
โอ้ ต้องขออภัยนะฮะถ้าเกิดเสียงเพลงรอบๆข้างดังรบกวนนิดนึงนะ นี่ยำหอยแครง ก็ทางด้านพี่นิดนะครับจะมีหน้าที่ปรุงนะครับปรุงแล้วก็ตักวัตถุดิบต่างๆนะครับ ส่งไปทางด้านหลังนะฮะ
ขาไก่
หอยนางรมสำหรับยำนะครับสำหรับใช้ยำ
ยอทะเลปลาร้าปูม้าปลาร้า
หาไม่ยากนะครับร้านพี่นิด อยู่ในโดมครับฝนตกก็ไม่ต้องกลัวฮะ นั่งทานได้สบายๆ ส่วนวันพุธก็ยังไปขายที่ตลาด ตลาดนัดบางทรายนะครับเช่นเคยนะครับ ที่นั่นก็คนเยอะเหมือนกัน ส่วนทางด้านหลังฮะที่เห็นนะครับ เป็นพี่อีทนะฮะ ทางนู้นจะเป็นเมนูข้าวนำแหยม ยำแหนมนะครับเป็นเมนูข้าวยำแหนม นี่นะฮะถ้าเกิดอยากลองทานลองชิมแป๊บเดียวบินขนาดนี้แล้ว เป็นระบบดีนะครับร้านนี้เป็นระบบดี แป๊บเดียวครับเคลียร์บิลลูกค้าทางหน้าร้านแล้วก็ในร้านออกหมดแล้ว อันนี้ขายดี หอยนางรม อันนี้หมดแล้วหมดเลยไหมพี่หมดแล้วหมดเลยอ๋อโอเค อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เอฟ ซี พี่นิดก็ไม่ค่อยสบายนะ อยากจะบอกแม่ค้าไม่ค่อยพูดเลยไม่ใช่นะปกติพี่นิดก็คุยนะครับ ไม่ได้ไม่ค่อยคุยต่อหน้ากล้องนะครับ ทำยำก็ทำยำอย่างเดียวนะใช้สมาธิอย่างเดียว บางครั้งบางคราวแอบแอบถามนะครับ หลังจากปิดกล้องไปแล้วทานข้าวหรือยังยังไม่ได้ทานข้าวนะฮะ พ่อค้าแม่ค้าก็จะทานข้าวหลังจากปิดร้านนะครับ ประมาณ สามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มเนี่ยแหละ ยำไข่แมงดาเมื่อกี้นี้กล่องเท่าไหร่พี่นิด
ร้อยสามสิบ
เหรอเยอะจังเลยโอ้โหร้อยสามสิบ ยำไข่แมงดานะแต่บางคนชอบทานแมงดานะ อันนี้ไข่ปูไข่ปูมาแล้ว
ขอให้น้ำแข็งมาใส่ที่หน่อย
สดๆก็หมดแล้วหมดเลยนะครับมีเท่านี้นะ เป็นระบบดีมากครับที่นี่ นี่นะครับเผื่อ จะดูว่ามีอะไรทานบ้างที่นี่ โอเค
ไม่เผ็ด บ้านไม่ หอยแยก ทะเลไม่เผ็ด
เดี๋ยวเราหลบฉากให้กับลูกค้าก่อน คือ
อ่ามันไม่มีเขียวเขียว เอาไข่
หอยแมงภู่นะหอยแมงภู่ตัวใหญ่ด้วย
อันนี้ก็แยก ไม่ไม่อันนั้นยำของฉัน อันนี้ เออเออ
ร้านพี่นิดก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะที่เราไม่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศค่อนข้างนานเลย ไม่ใช่อะไรให้แอดมินไม่มีเวลาออกมาครับ อืมช่วงเย็นๆใช่ไหมมันถึงจะดี
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ ทางพี่นิดก็ขายดีนะฮะแล้วก็ทางพี่อีทก็ขายดีไม่แพ้กันนะครับ
นมสอง ปลาแซลมอนหนึ่งจาน
ก็ถ้าท่านใดนะครับมีโอกาสมาเที่ยวนะที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรีเช่นเคยครับ
หอยนางรมสองจานปลาแซลมอนหนึ่งจาน
ร้านพี่นิดครับ พี่นิด ยำสดนะครับอยู่ตรงข้ามกับบะหมี่จอมพลังบะหมี่จอมพลังที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรีนะครับ ขายกันทุกวันนะวันพุธ วันพุธเนี่ยจะอยู่ที่ตลาดนัดบางทรายนะครับพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะอยู่ที่นี่นะครับ ก็ลองแวะเวียนมาชิมกันได้ครับลองมานั่งทานมาเจอเจอมาเจอเจอกันนะครับผม
น้องใช่ไหม
โอเคนะครับสำหรับภาพในข่าววันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับไปกะปอด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ